สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคมาเริ่มต้นกันมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับเกี่ยวกับเรื่องของคาเซมิโร่ครับโอเคแหละภาพรวมเนี่ยเรามีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะแล้วกับการที่แมนยูเนี่ยไม่มีคาเซมิโร่แมนยูเนี่ยจะมีผลเสียอย่างไรกันบ้างพูดกันไปค่อนข้างเยอะหลังจากจบเกมนะครับทีเนี้ยมองอีกมุมหนึ่งครับมองให้มันเป็นพลังบวกแล้วกันหรือว่าไปในทิศทางที่บวกแล้วกันก็คือการที่แมนยูเนี่ยไม่มีคาเซมิโร่ในช่วง3นัดเนี่ยถ้าเกิดมองในทิศทางที่ด้านที่ดีเนี่ยมันจะออกมาได้แบบไหนกันบ้างนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับก็ถือว่ามันเป็นการพักคาเซมิโร่ไปในตัวด้วยนะฮะก่อนที่จะทำศึกในโปรแกรมรายการใหญ่ๆนะครับการไม่มีคาเซมิโร่3เกมเนี่ยเป็นเกมในลีกก็มีเกมพบกับลีดแล้วก็พบกับเลสเตอร์ถูกไหมครับแต่พอคาเซมิโร่กลับมาเนี่ยก็แน่นอนครับว่าสภาพร่างกายอะไรต่างๆก็น่าจะฟิตแบบ100ถึงขั้นอาจจะเกิน 100% นะครับในการพบกับนิวคาสเซิลในแมตช์นัดชิงบอลถ้วยคาราบาวครับในวันที่ 26 นะครับไหนจะมีโปรแกรมในศึก FA คัพรอบที่ 5 พบกับเวสต์แฮมแล้วก็มีโปรแกรมพบกับ Liverpool มีโปรแกรมพบกับบาร์เซโลน่าในศึกยูโรปาลีกซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการพักคาเซมิโร่ไปในตัวนั่นแหละถ้ามองในทิศทางที่ดีนะหรือว่าในทิศทางที่บวกแล้วกันนะครับส่วนเรื่องที่2ครับก็คือเราจะได้เห็นการทำหน้าที่ของซาบิเซอร์นะฮะสำหรับซาบิเซอร์เนี่ยแมนยูไปดึงตัวมาในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็การไม่มีคาเซมิโร่โอเคเป็นผลเสียแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นซาบิเซอร์นะที่แฟนผีเนี่ยอยากเห็นฟอร์มซะเหลือเกินนะฮะเห็นการวิเคราะห์กันออกมาเนี่ยบอกว่านักเตะรายเนี่ยมีของน่าสนใจนู่นนี่นั่นนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ย3เกมน่าจะได้เห็นกันในการที่ซาบิเซอร์ต้องลงคู่กับในรายของเฟร็ดนะฮะเนื่องจากว่าตัวหลักเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนเรื่องที่3ครับก็ถือว่าเป็นการวัดคุณภาพของทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับในยามที่ไม่มีคาเซมิโร่3เกมนะครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านั้นคาเซมิโร่ติดโทษแบนไป1เกมก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่ามันมีผลกระทบด้านลบอย่างมากในเกมที่แมนยูแพ้ต่ออาร์เซนอลนะฮะแต่รอบเนี้ยไม่มีคาเซมิโร่3เกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรน่าสนใจเหมือนกันมันเป็นบททดสอบที่หนักของทางเอริก เทน ฮากแล้วก็ทำนักเตะของทางแมนยูนะครับว่าจะมีการจัดการอย่างไรซึ่งมัน เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับไม่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดขึ้นในอนาคตนะฮะมันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันไว้อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลนี่คือ3เรื่องนะครับที่อาจจะมองไปในทิศทางที่ดีในแง่ที่ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไม่มีคาเซเมโร่นะครับต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าข้อเสียเนี่ยที่แมนยูไม่มีคาเซเมโร่เนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดแหละเราพูดกันไปเยอะแล้วนะครับก็ไม่อยากพูดซ้ำอะไรมากมายนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมีรายงานจากเดอะมิเรอร์ครับสื่ออังกฤษมีการระบุว่าเอริก เทนฮากเนี่ยเตรียมโละนักเตะครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หรือว่าหลังจากจบซีซั่นท่ามกลางข่าวลือเรื่องของการเทคโอเวอร์ของทางสโมสรหรือว่าข่าวที่เราได้รับทราบกันเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายสโมสรนั่นเองนะครับจะพูดไปแล้วครับในช่วง2ตลาดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเทนฮากก็ได้มีการแยกทางกับนักเตะหลายคนที่เป็นตัวหลักไปก็คือแมนยูแล้วกันได้มีการแยกทางกับนักเตะตัวหลักหลายคนแล้วก็มีการนำนักเตะรายใหม่เข้ามาประมาณ 4-5 รายรวมในช่วงมกราคมก็อีก3รายนะครับแล้วก็ล่าสุดที่มีการแยกทางก็คือในรายของโรนัลโดถูกไหมครับที่มีการแยกทางกันไปก็มีการเปลี่ยนถ่ายกันค่อนข้างเยอะแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีนักเตะบางรายนะที่ดูเหมือนว่าเอริก เทนฮากเนี่ยยังมองว่ายังไม่เหมาะสมกับแผนการทำทีมของเขานะครับแล้วก็เล็งที่จะมีการโละเพิ่มเติมนะฮะโดยนักเตะหลักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางนะครับแล้วก็น่าจะมีในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับในตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยนะครับแล้วก็มีในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างสกอตต์แม็กโทมินีนะฮะนี่คือแบบตัวหลักเลยนะที่มีโอกาสโดนขายค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์นะฮะในรายของแม็กไวร์เนี่ยก็โดนในรายของวารานแล้วก็มาร์ติเนสเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงวารานก็ทำได้ดีนะฮะมาร์ติเนสก็ทำได้ดีแม็กไวร์ก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผลงานไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองกันไปนะครับส่วนในรายของมาร์ซิยาลเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่เอริก เทนฮากชอบก็จริงนะครับแต่ปัญหาใหญ่ก็คือมาร์ซิยาลเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับนี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้เทนฮากอาจจะมองว่าทนไม่ไหวแล้วนะครับส่วนในรายของแมทโทเมเดเนี่ยผลงานก็ไม่คงเส้นคงวานะครับไม่โดดเด่นอะไรในแต่ละเกมที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสเลยนะครับแล้วก็ต้องมองว่าตามเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเอริก เทนฮากเนี่ยมีความคิดที่จะโละนักเตะเหล่านี้ก็จริงนะครับคืออาจจะมากกว่า3รายที่มีลิสต์รายชื่อที่บอกกันไปก็ได้อาจจะเป็นรายอื่นก็ได้อย่างเช่นดอนนี่ฟานเดอร์เบกอาจจะอยู่ในข่ายนะฮะหรือว่าดาวรุ่งบางรายที่ไม่ค่อยได้ใช้ตัวหลักบางรายที่ไม่ตอบโจทย์ก็จะมีการปล่อยกันไปการปล่อยออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดสล็อตช่องว่างให้กับนักเตะรายใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็มันเหมือนกับเข้าใจง่ายว่ามันเป็นการเปลี่ยนถ่ายแล้วกันนักเตะรายเก่าขายออกไป รายใหม่ก็จะเข้ามานะครับซึ่งนักเตะรายใหม่เนี่ยที่มีข่าวอย่างหนักเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพวกเดแคนไรท์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางพวกเฟรงกี้เดยองอะไรประมาณนั้นครับรวมไปถึงแฮร์รี่คีนด้วยนะฮะที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักนะฮะนี่คือข้อมูลจากเดอะมิเรอร์นะครับที่มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าแมนยูเนี่ยเตรียมปรับทัพครั้งใหญ่อีกครั้งเปลี่ยนถ่ายนักเตะครั้งใหญ่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนเรื่องต่อมาครับมีรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุกันออกมาว่าสโมสร Manchester United เนี่ยจะได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการในการทาบทามซื้อสโมสรในช่วงสัปดาห์หน้านะครับซึ่งมันก็ตรงกับกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าน่าจะมีเรื่องของการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพิ่มเติมจากหลายๆกลุ่มทุนในช่วงกลางเดือนของเดือนนี้นะฮะซึ่งตระกูลเกลเซอร์เนี่ยประกาศในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับว่าเขาเนี่ยมีการตัดสินใจที่จะปล่อยสโมสร Manchester United ในการไม่ว่าจะเป็นการขายหุ้นหรือว่าขายสโมสรแบบขาดไปเลยแล้วก็ตอนนี้ทางแมนยูเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากมหาเศรษฐีมากมายทั้งอเมริกาตะวันออกกลางหรือว่าเอเชียซึ่งมันก็เต็มไปหมดนั่นแหละนะครับอย่างที่เราได้ยินข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นเนาะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้คนที่เป็นตัวเต็งมากที่สุดเนี่ยก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะเจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์นะครับนั่นก็คือ Eneos นะครับแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของสโมสรแมนยูด้วยนะครับแล้วว่ากันว่าหลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายทีมเนี่ยราคาหุ้นของทางสโมสรเนี่ยก็พุ่งขึ้นมากนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้มูลค่าของสโมสรแมนยูในตลาดนิวยอร์กเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ล้านปอนด์แต่คนที่จะซื้อเนี่ยต้องจ่ายมากกว่าราคานี้ 25% หรือเกือบ 4,000 ล้านปอนด์นะครับทีนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเม็ดเงินที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการในการเทคโอเวอร์หรือว่าในการขายเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านปอนด์ up นะฮะหรือบางกระแสบอกว่า 5 จนถึง 8,000 ล้านปอนด์ up นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอยู่นะครับต้องคุยกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็จริงอยู่ครับที่ทางตระกูลเกลเซอร์เขาจะมีการรับข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะขายเดี๋ยวนั้นเลยนะครับมันต้องใช้เวลาพิจารณาเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของเจ้าของทีมคนใหม่ว่าเขามีเส้นทางการเงินอะไรอย่างไรนะฮะโครงสร้างอะไรต่างๆก็ต้องตรวจสอบกันอีกเยอะเลยนะครับก็ยังอีกยาวนะครับยังอีกหลายเดือนพอสมควรนะฮะแต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับตามข้อมูลที่ออกมานะฮะส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของดีน เฮนเดอร์สันกันบ้างนะครับมีรายงานจากนักข่าวของเทเลกราฟนะครับมีการระบุกันออกมาว่า Nottingham Forest เนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญาดีน เฮนเดอร์สันมาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งมันก็อยู่ในแง่ที่ถ้าเกิด Nottingham Forest เนี่ยอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษต่อไปนะครับแล้วก็ฝั่งแมนยูเราเนี่ยก็เหมือนจะยอมรับการตัดสินใจของดิโน่ด้วยนะครับอย่างเช่นในช่วงมกราคมเนี่ยเอริก เทนฮากเนี่ยเคยไปติดต่อสอบถามดีน เฮนเดอร์สันว่าสนใจ กลับมาสโมสรแมนยูอีกครั้งไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นในช่วงที่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยมีการดึงมาร์ติน ดูบรอฟสกาเนี่ยกลับไปแต่คำตอบของดีน เฮนเดอร์สันเนี่ยก็คือเขาต้องการอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อไปจนหมดสัญญาแล้วก็การกลับมาแมนยูเนี่ยก็ต้องมีการการันตีเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่สามารถการันตีมือหนึ่งให้ได้เขาก็ไม่พร้อมที่จะกลับนะครับมันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนทั้งฝั่งของทางสโมสรที่มองว่าอ่ะโอเคอยากไปก็ตามสบายนะครับส่วนหนึ่งก็อยู่ที่นักเตะด้วยว่านักเตะต้องการย้ายด้วยนะฮะมันก็ win-win ทั้ง3ฝ่ายด้วยนะครับฟอเรสต์ก็อยากได้แบบถาวรพอดีในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวก็รอติดตามกันส่วนในรายของเดวิด เดคาครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับสัญญาครับโดยที่เดคาก็ออกมายอมรับนะว่าตอนนี้กำลังมีการหารือกันอยู่พูดคุยกันอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันจะจบลงด้วยดีอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสัญญาฉบับใหม่เนี่ยคืบหน้าแน่นะครับหรือว่ามันมีการตกลงกันได้อย่างแน่นอนนะครับนะมันก็สอดคล้องกับกระแสข่าวที่เป็นสื่อน่าเชื่อถือเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์ก่อนนะครับว่าแมนยูกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่สำหรับเดวิด เดคานะฮะแล้วก็ในรายของดัลโลครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่มีโอกาสต่อสัญญาเหมือนกันมีข้อมูลกันออกมาว่าตอนนี้แมนยูก็กำลังพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของดาโลแบบต่อเนื่องกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็สัญญาฉบับใหม่เนี่ยอาจจะมีการเซ็นยาวจนถึงปี 2028 นะครับบวกกับเรื่องของโบนัสค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนะฮะก็รอติดตามกันว่าจะอัพขึ้นไปอยู่ในราคาค่าเหนื่อยแต่ละสัปดาห์เนี่ยเท่าไหร่กันนะครับประเด็นสุดท้ายครับโยงมาที่ผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าอย่างโอเดนเซียส วลาโชดิมอสนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่มักจะมีข่าวกับแมนยูมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานล่าสุดจากฝั่งของโปรตุเกสสื่อของโปรตุเกสครับมีการบอกว่าแมนยูก็ยังคงให้ความสนใจในการสัญญาผู้รักษาประตูรายนี้อยู่นะครับถ้าเกิดสถานการณ์ของเดวิด เดคาเนี่ยมันยังไม่เคลียร์แล้วก็เหมือนกับว่าทางเอริก เทน ฮากเนี่ยต้องการผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้อย่างน้อยๆเนี่ย 1-2 คนนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะซึ่งในรายของวลาโชดิมอสเนี่ยผลงานก็น่าประทับใจนะฮะซึ่งในซีซั่นนี้นะฮะทางผู้รักษาประตูรายนี้ลงรวมกันทุกรายการเนี่ยเก็บไปแล้ว18 คลีนชีทด้วยกันนะครับในการเฝ้าเสาให้กับเบนฟิก้านะครับก็น่าสนใจในจุดนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือค่าตัวเนี่ยน่าจะไม่แพงเพราะว่าสัญญาเนี่ยหมดในช่วงปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเบนฟิก้าจะโกงเม็ดเงินค่าตัวได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็นี่ก็คือข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมานะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ